สวัสดีครับ ผมจะมาสอนวิธีการลง ฟอนต์ภาษาไทยให้กับตัวเกมแล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์ Bukkit นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดห้า ครับ ผมจะให้ลิงก์ดาวน์โหลด สอง ตัวนี้ด้านล่าง description ครับ ตัวนี้คือฟอนต์ในตัวเกม Minecraft และนี่คือฟอนต์ในเซิร์ฟเวอร์ Bukkit นะครับ พอโหลดมาได้ สอง ตัวนี้แล้ว เราก็จะมาทำการลงลงตัวนี้ก่อนละกัน คลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์มา จะได้มาสี่ตัวครับ คือไอ้นี่ แต่ไอ้นี่ไม่เกี่ยวครับ ลบไปได้เลย ก็ได้สามตัวนี้ ให้เข้า start run app data app data โอเค Minecraft bin แล้วก็ Minecraft คลิกขวา open with แล้วก็ WinRAR ก็จะได้ตัวนี้ แล้วก็ลากสามตัวนี้ใส่เข้าไป ปั๊บ โอเค เสร็จ เสร็จแล้วตัวหนึ่ง อันนี้เสร็จแล้วนะ แล้วก็ไปลง นี่คือฟอนต์ในเซิร์ฟเวอร์ครับ คลิกขวา แตกออกมา ได้ตัวหนึ่ง นี่ ตัวนี้ตัวเดียว แค่เนี่ย แค่นี้ตัวเดียวก็ทำให้เซิร์ฟพิมพ์ไทยได้แล้ว แล้วก็ไปเข้า start run app data โอเค Minecraft folder Minecraft แล้วก็มาที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ Bukkit หนึ่งจุดสองจุดห้า คลิกขวา Open with WinRAR แล้วก็ลากไอ้ตัวนี้เข้ามาทับไอ้ตัวนี้ โอเค พอโอเคเสร็จก็จะเสร็จแล้วครับ แต่นี้แต่ว่าก่อนที่จะลง ลงฟอนต์ให้กับตัวเกม แล้วก็ฟอนต์ให้กับเซิร์ฟเวอร์ ก็ปิดตัวเซิร์ฟด้วย แล้วก็ปิดตัวเกมด้วย ก่อนที่จะลงนะครับ อันนี้ผมเปิดอยู่ผมเลยไม่ลงให้ดู แค่อธิบายให้ดูนะครับ แล้วก็จะเข้าไปให้ดูนะครับ ว่าจากหลังลงแล้วจะเป็นยังไง อ่า เล่นคนเดียวเล่นหลายคน เนี่ย <coughs> อ้าว อ้าวเชี่ยต้องล็อกอินอีกขี้เกียจ ก็ขอจบเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ